สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้3 ตุลาคม 2563 ครับช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ9 ตุลาคม 63 ครับกรมบัญชีกลางบอกแล้วนะครับว่า โอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าบัญชี ส่วนผู้สูงอายุที่รับเป็นเงินสดก็รับตามช่องทางเดิมครับสถานที่เดิม อบต.หรือเทศบาลเดิมนะครับ9 ตุลาคมนะครับ ในขณะที่เบี้ยความพิการเขาบอกว่ามี 1,000 บาทเดี๋ยวเบี้ยความพิการนี้ มีอะไรพิเศษที่จะเล่าให้ฟังต่อ เขาบอกว่าจะได้เงินวันที่9 ตุลาคมเหมือนกันแต่มีอะไรพิเศษที่จะเล่าให้ฟัง ส่วนเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6 ปีก็บอก เข้าบัญชีคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินเอาไว้แล้ว9 ตุลาคมเช่นกันนะครับ ก็หวังว่า พอถึงวัน จ่ายเงินคงไม่มีการเลื่อนอีกนะครับเพราะว่าในรอบ สิงหากับกันยาที่ผ่านมา2 เดือนนั้นมีปัญหาเลื่อนการจ่าย นะครับ ทีนี้มาดูพิเศษก็คือเบี้ยความพิการ 1,000 ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ผู้ที่จะได้เบี้ยความพิการ 1,000 ก็คือ ได้แน่นอนเลยก็คือ 1 ผู้พิการ ที่เคยรับเบี้ยความพิการเดือนละ800นะครับและเป็นผู้พิการที่อายุ ต่ำกว่า18 ปีอันนี้ได้ 1,000 บาทไม่มีปัญหาเลยเข้าบัญชีแน่นอนครับใครรับเงินสดก็รับตามช่องทางเดิมเหมือนเดิมทุกประการนะครับนี่ได้พัน อีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าจะได้พันก็คือ ผู้พิการที่อายุ18 ปีขึ้นไป นะแต่มีบัตร และนะครับไม่ใช่และไม่ใช่แต่และ ผู้พิการอายุ18 ปี ขึ้นไปและมีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอันนี้เขาบอกจะได้ 1,000 เหมือนกัน อ้าวฟังต่อครับส่วนผู้พิการอายุ18 ปี ขึ้นไปแต่ไม่มีบัตรคนจนอันนี้ได้800เหมือนเดิมไม่ขึ้นไม่ปรับขึ้นให้ ทีนี้ ตรงที่จะพิเศษก็คือ จะ มีดราม่าหรือว่ามีเรื่องราว ไม่ได้ไม่เป็นไปตามเป้าหรือเปล่ามันจะตรงที่ ผู้พิการที่อายุ18 ปีขึ้นไปและมีบัตรคนจน ตอนนี้ สอบถามหน่วยงานภาครัฐยังไม่ ชัดเจนว่า ยังไง ก่อนหน้านี้มี การโพสต์โซเชียลต่างๆบอกว่า ได้เป็นพันผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับได้800เนี่ยจากช่องทางเดิมโอนเข้าบัญชีเดิม หรือ รับจากเงินสดจากอบต.หรือเทศบาลเดิม800อีก200ไปกดเอาจากบัตรคนจน เคยมี หลายช่อง YouTube โพสต์ข้อความข่าวแบบนี้นะครับและโลกโซเชียลอื่นๆด้วยก็โพสต์นานมาแล้วเป็นเดือนแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาเลยบอกเลยแบบนี้ว่าผู้พิการที่ได้เป็นพัน จะได้เงินสองทางก็คือ รับช่องทางเดิม800แล้วก็รับจากบัตรคนจน200จากข้อมูลนี้เราไปสอบถามมาแล้วนะครับหน่วยงานภาครัฐ ด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาบอกไม่มีโครงการ กดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200นะสำหรับผู้พิการไม่มี อันนี้เป็นข้อมูลณ2ตุลาคม63เขาบอกยังไม่มีอ้าวแล้วจะได้ 1,000 จากที่ไหนล่ะทางนั้น เพราะเราก็ไปสอบถามกรมบัญชีกลางเหมือนกันกรมบัญชีกลางตอบณวันที่2ตุลาคมเหมือนกันว่า800นะโอน800ส่วนเรื่องเป็นพันไม่รู้เรื่องด้วย คือเบี้ยความพิการ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เขาก็ยังบอกว่าโอน800เหมือนเดิมอายุเกิน18ปีนี่ส่วนจะได้เป็นพันยังไงไปถามหน่วยงานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาบอกตกลงยังไม่มีใครตอบได้ว่าอีก200เอามาจากไหน กรมบัญชีกลางยังบอกโอน800อยู่นะในส่วนผู้ที่อายุ18ปีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ช่าง ซึ่งเรื่องนี้สัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามต่อ ให้รู้เรื่องให้ได้ว่าผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตกลงพัน จะได้ยังไงเพราะตอนนี้ณข้อมูลณ2ตุลายังหาหน่วยงานที่จ่ายพันไม่ได้ แต่กรมบัญชีกลางบอกครับบอกจ่ายพันเฉพาะผู้พิการอายุต่ำกว่า18ปี ส่วนผู้พิการ อายุเกิน18แต่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตอนนี้เขาบอกว่า ไม่เห็นรู้เรื่องเขาบอกทำนองนี้นะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับสายนะครับเอาเป็นอันว่าสัปดาห์หน้าต้องติดตามข่าวนี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังฟังต่อแสดงว่าเบี้ยความพิการ 1,000 สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังจะต้องติดตามข่าวต่อไปครับ สวัสดีครับ